Hey down, down, down. Yeah, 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 yeah. อันเมืองไทยมีสินทรัพย์นานา ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว เมืองคนดีทั่วโลกรู้บอกกล่าวใหญ่เล่าเรายังมืดมัว ก็คนบางคนชอบประพฤติแปลกแปลกยอมซื้อยอมแลกแสงแทรกเพื่อตัว ทำการใดต้องตัดลัดพันปัวไม่นึกเกรงกลัวฟ้าดิน ปู่ย่าตายายของเรา ท่านเฝ้าถนอมทุกสิ่งทรัพย์จากน้ำและสิ่งในดินให้เรามีกินจนตายอยากขอให้คนไทยทุกคน ช่วยกันสร้างสรรค์ทำงานด้วยหัวใจ ให้ไทยก้าวเดิน
ประธาน หอการค้า จังหวัดเชียงใหม่และคณะกรรมการหอการค้าทุกทุกท่าน ท่านผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติจังหวัดเชียงใหม่ ท่านรองประธานคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดเชียงใหม่ ท่านหัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นคณะครูอาจารย์นักเรียน แขกผู้มีเกียรติและสื่อมวลชน รวมพลังต่อต้านคอร์รัปชัน รวมพลังต่อต้านคอร์รัปชัน รวมพลังต่อต้านคอร์รัปชัน
เรายังมืดมัว ก็คนบางคนชอบประพฤติแปลกแปลกยอมซื้อยอมแลกแสงแทรกเพื่อตัว ทำการใดต้องตัดลัดพันปัวไม่นึกเกรงกลัวฟ้าดิน ปู่ย่าตายายของเรา ท่านเฝ้าถนอมทุกสิ่ง
เตรียมลงรายชื่อนะครับผม
ทรัพย์จากน้ำและสิ่งในดินให้เรามีกินจนตายอยากขอให้คนไทยทุกคน
ขอเสียงปรบมือให้ท่านประธานในพิธีด้วยครับ ครับลำดับต่อไปก็ขอเชิญท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับช่วยกันตัดสินคำปณิธานบนผืนผ้าครับ
ช่วยกันสร้างสรรค์ทำงานด้วยหัวใจ ให้ไทยก้าวเดินอย่างสะอาดและโปร่งใส เพื่อลูกหลานของเราเขาจะได้ภูมิใจและพร้อมก้าวไปไม่หยุดยั้ง
ครับขอบพระคุณทุกท่านครับ
และยั่งยืน
เรียนคณะกรรมการ แขกผู้มีเกียรติทุกท่าน และสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนักเรียนทุกคนค่ะ ดิฉันนางสาวเบญจวรรณ กลมาพิจิตร นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ โรงเรียนนวมินทราชิตพายัพ จังหวัดเชียงใหม่ คอร์รัปชันคืออะไรใครรู้บ้าง คือแนวทางพาชาวไทยให้ลุ่มหลง คือหนทางที่ผิดแผกไม่ซื่อตรง มุ่งประสงค์ผลประโยชน์ที่คดโกง เยาวชนไทยคิดอย่างไรกับการคอร์รัปชัน คำว่าคอร์รัปชันหมายถึงการติดสินบนไม่ว่าจะอยู่ในรูปแบบใดๆ โดยการให้คำมั่น คำสัญญา เรียกร้อง หรือรับ ซึ่งเงิน ทรัพย์สิน หรือผลประโยชน์อื่นใดที่ไม่เหมาะสม กับเจ้าหน้าที่พนักงาน หน่วยงานของรัฐ หน่วยงานเอกชน หรือเจ้าหน้าที่ผู้มีหน้าที่เกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะโดยทางตรงหรือทางอ้อม
ขงเบ้ง นักปราชญ์ชาวจีนผู้ยิ่งใหญ่ ได้กล่าวว่า เกียรติยศที่ยิ่งใหญ่นั้น ย่อมเกิดมาจากการกระทำที่สุจริต แล้วใครเล่าคือผู้ที่คอร์รัปชันตัวจริง ในทัศนคติของเยาวชนคนหนึ่งอย่างผมนั้นนะครับ ผู้ที่คอร์รัปชันตัวจริงนั้น ก็คือเราทุกคน เราทุกคนที่เป็นส่วนหนึ่งในประเทศ ที่เป็นส่วนหนึ่งในสังคมไทย ที่เป็นส่วนหนึ่งในการก่อให้เกิดกระบวนการคอร์รัปชันขึ้น ตั้งแต่เรายังเด็กครับ เรามักบอกพ่อแม่เราอยู่เสมอใช่ไหมครับ ในตอนกลางคืนก่อนที่จะนอน เราบอกพ่อแม่ว่าเราแปรงฟันแล้ว แต่เรายังไม่ได้แปรง ในตอนยังเด็ก ก่อนรับประทานอาหาร เรามักบอกพ่อแม่ว่าเราล้างมือแล้ว แต่เรายังไม่ได้ล้าง ในขณะที่เราโตขึ้นมา เติบโตก้าวหน้าขึ้นมาเป็นวัยรุ่น เรามักจะบอกคุณครูว่าเราทำการบ้านด้วยตนเอง แต่แล้วความจริงแล้วเราก็ไม่ได้ทำ เรามักจะบอกพ่อแม่เราอยู่เสมอครับว่าเราอ่านหนังสือแล้ว แต่แท้จริงแล้วเรากลับนั่งเล่นเกมอยู่ และหลังจากที่เราเติบโตมาตั้งแต่ช่วงวัยเด็ก วัยรุ่น มาจนถึงวัยทำงาน ภาระหน้าที่ของเราในฐานะผู้ที่เป็นกำลังหลักในการขับเคลื่อนประเทศ เรามีภาระมากมาย จนเราอาจจะใช้คำที่เรียกได้ว่า ยุ่ง
กราบสวัสดีท่านคณะกรรมการ และท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ กระผมเด็กชายจิรพัฒน์ คงคำ นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม โรงเรียนปรินซ์รอยัลวิทยาลัย กระผมมีความยินดีอย่างยิ่งที่จะมากล่าวสุนทรพจน์ในหัวข้อที่ว่า เยาวชนไทยคิดอย่างไรกับการคอร์รัปชัน ผมขออัญเชิญพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มาองค์หนึ่ง ซึ่งมีความว่า ในบ้านเมืองของเรานั้นมีทั้งคนดีและคนไม่ดี การที่จะทำให้บ้านเมืองนั้นสงบสุข ไม่ใช่ ไม่ใช่การที่จะกำจัดคนไม่ดี แต่เป็นการส่งเสริมให้คนดีนั้นมีอำนาจในการปกครองบ้านเมือง และควบคุมยับยั้งคนไม่ดี ไม่ให้มีอำนาจ และกระทำความวุ่นวายต่อบ้านเมืองได้ จากพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวดังกล่าว เกี่ยวข้องโดยตรงกับปัญหาการทุจริต คอร์รัปชัน ประพฤติมิชอบในสังคม จะเห็นได้ว่าปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันนั้นอยู่คู่กับสังคมมนุษย์มาอย่างยาวนาน อาจจะกล่าวได้ว่าปัญหาการทุจริตนั้นเริ่มมีมาตั้งแต่สมัยที่มนุษย์เริ่มรวมตัวกันเป็นสังคมเลยทีเดียว ปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันนั้นเป็นปัญหาที่ร้ายแรง ส่งผลกระทบจากทาง ส่งผลกระทบหลายด้านต่อสังคม
ไม่เห็นมันดีเด่เท่ตรงไหน ทุจริตโกงกินชาวบ้านไป ผลร้ายไซร้ตกอยู่กับตัวเรา ทั้งกลัวว่าจะมีคนรู้ตัว ว่าเรามัวแต่ไปเที่ยวหลอกเขา ถ้าเขารู้ความเชื่อถือต่อตัวเรา แม้เหลือเท่าเศษธุลีมิมีเลย เรียนท่านประธาน คณะกรรมการ และแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ดิฉัน นางสาวกาญจนารักษ์ เรืองสุธรรม นักเรียนระดับชั้น ม ห้า จากโรงเรียนยุพราชวิทยาลัย มีความยินดีอย่างยิ่งที่จะมากล่าวสุนทรพจน์ในหัวข้อ เยาวชนไทยคิดอย่างไรกับการคอร์รัปชัน
คำว่าคอร์รัปชันเรามักจะได้ยินมาอยู่ในทุกยุคทุกสมัย แล้วท่านผู้มีเกียรติทุกท่านคะ ท่านทราบหรือไม่ว่าคอร์รัปชันหมายความว่าอย่างไร คอร์รัปชันคืออะไร คอร์รัปชันคือการทุจริตโดยใช้หรืออาศัยอำนาจ ตำแหน่ง อิทธิพล ของตนเองเพื่อสร้างประโยชน์แก่ตนเอง รวมถึงการเลือกที่รักมักที่ชัง การกินสินบน การฉ้อราษฎร์บังหลวง การใช้ระบบอุปถัมภ์ และความไม่เป็นธรรมต่างๆ และปัญหาที่เรื้อรังและรุนแรงที่สุดในประเทศที่กำลังพัฒนา ซึ่งไทยเป็นหนึ่งในประเทศนั้น คือปัญหาการคอร์รัปชัน
ท่านประธาน คณะกรรมการ และแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ดิฉัน นางสาวจิรัชยาเฉลิมมงคล นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ โรงเรียนดาราวิทยาลัย รู้สึกเป็นเกียรติและภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มีโอกาสมากล่าวสุนทรพจน์ในหัวข้อ เยาวชนไทยคิดอย่างไรกับการคอร์รัปชัน ธรรมชาติได้ให้สองมือแก่เรามา โดยหวังว่ามนุษย์นั้นจะใช้สองมือนี้ไปกับการพัฒนา และนำความเจริญกลับคืนสู่ประเทศชาติ แต่หลายคนค่ะไม่ทำเช่นนั้น กลับใช้สองมือนี้ไปกับการทำลายล้าง โกงกิน คอร์รัปชัน นำมาซึ่งปัญหานานับประการ พบเห็นโดยทั่วไป อีกได้ยินจนชินชา แต่เล็กจนเติบมาเต็มสองตาเรื่องโกงกิน ตั้งครรภ์ฝากพิเศษเพื่อหมอเมตตาอาจิน โรงเรียนยังไม่สิ้น ซื้อเก้าอี้โต๊ะต่ำมา ทำงานยังต้องฝากลูกผู้ลากเมิกดีขา อย่างนี้ชาวประชาตาดำๆทำอย่างไร จากบทประพันธ์ข้างต้นนี้ชี้ให้เห็นว่าการคอร์รัปชันนั้นเป็นปัญหาที่สามารถพบเห็นได้โดยทั่วไปในสังคม ตั้งแต่พ่อแม่ทราบว่ามีการปฏิสนธิ จนกระทั่งบุตรหลานนั้นเติบโตขึ้นมาในสังคม
และเป็นสิ่งที่ไม่ดีเลย เป็นสิ่งที่ผิดศีลธรรมเอามากๆ ท่านผู้ฟังคะ ท่านผู้ฟังคิดไหมคะว่าทำไมประเทศไทยของเราถึงต้องมีการแบ่งพรรคแบ่งพวก แบ่งสีเป็นสีหนึ่งสีหนึ่ง แล้วก็แบ่งกันเหลือเกินเนาะ แล้วก็ค่ะ มีการคอร์รัปชันเกิดขึ้น แล้วก็กินกันเหลือเกินประเทศชาติบ้านเมืองเนี่ย ไม่เหลือเลย ท่านผู้ฟังคะ การคอร์รัปชันนั้นความหมายของมันก็คือ แปลง่ายๆเลยว่าเป็นการแสวงหาผลประโยชน์เพื่อตนเองเท่านั้น แต่ลึกๆแล้วเนี่ย คนไทยอาจจะคิดว่าช่างมัน เถอะ การคอร์รัปชันเนี่ยถ้ามันทำให้บ้านเมืองของเราเนี่ยรอดพ้นหรือว่าเจริญเจริญขึ้น เพียงแค่มองแตกต่างนะคะ แต่ความเป็นจริงแล้วการคอร์รัปชันเนี่ย มันทำให้บ้านเมืองของเราเสียหายนะ มันทำให้บ้านเมืองของเราเนี่ยย่ำแย่ ถึงแม้บางคนนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติอาจจะมองว่าการคอร์รัปชันนั้น ไม่เป็นไรหรอกประเทศไทย ทะเลสวยอยู่แล้วมาเที่ยวกันเถอะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยคนไทยบางส่วนเจ็บช้ำนะคะ โดยเฉพาะเยาวชนอย่างเช่นดิฉัน ไม่อยากให้เกิดขึ้นเลย เพราะว่า มันเป็นการปลูกฝัง เหมือนกับการคอร์รัปชันเนี่ยปลูกฝัง มันเป็นวัฒนธรรมอะไรไม่รู้ ใครไม่รู้เป็นคนปลูกฝังมัน แต่ดิฉันไม่ได้กล่าวหานะคะว่าใครเป็นคนคิดค้น หรือใครเป็นคนปลูกฝัง เพราะว่า ก็ไม่มีใครรู้ แต่ประเทศไทยของเราเป็นแบบนั้นจริงๆ
เรียนคณะกรรมการ และท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ดิฉันนาง หากเปรียบประเทศไทยเป็นเหมือนบ้านหลังใหญ่หลังหนึ่ง บ้านก็ต้องมีเจ้าบ้าน เราเหล่าประชาชนเป็นผู้อาศัย เราต้องหาเงินมาจ่ายค่าบ้าน โดยเป็นรูปแบบภาษีต่างๆ
ไม่โกงมิตรโกงญาติไม่โกงชาติที่มีพระคุณ ไม่มีไฟคุกรุ่นกระตุ้นใจให้ไฟโก
พ่อไม่โกงแม่ไม่โกงพี่ไม่โกงญาติไม่โกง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 
ง